Atlanteia Sireen ไซเรนนักรบแห่งมหานครแอตแลนติสยินดีได้พบทุกคนนะคะ
ซีรีนซีรีนจะแนะนำตัวเหมือนเดิมไม่ได้นะเว้ย
ค่ะ อ๋ออ๋อเราแนะนำตัวเหมือนเดิมไม่ได้
ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวอย่างนะเอราชัยมาแซ่ฉันคนสวยที่จะมารักษาหัวใจคุณไมอาแห่งบ้าน
อืม
pixela เวอร์เอ็นยินดีมาให้ซีรีนใช้บริการแล้วนะคะ ใช้บริการด้านใดคะ
ก็ถ้าเจ้าตัวอยากให้บริการด้านใดก็ด้านนั้นแหละค่ะ
อยากโดนนวดอะ
อุ้ยแค่นวดเหรอ
เขาให้เซ็กซี่ไม่ใช่ลามกไม่ใช่เหรอคะ
เธอเริ่มอ่ะเธอเริ่มนี่นี่ใช่ใช่สรุปฉันต้องแนะนำตัวยังไงอ่ะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ปกติจะพูดสวัสดีว่าอะไรคำว่าสวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคน
เธอต้องแบบ สวัสดีค่ะ ทุกคน
เธอต้องแบบ พูดช้าๆ ค่อยๆพูด ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปอ่ะ
พูดธรรมดาก่อนก็ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าแต่ว่า
อ่า
ใส่ลมเข้าไปเป็นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนคน
จบปิดไลฟ์ซีทอล์ก
ตอนนี้ผ่านแล้วนะคะบ๊ายบายเป็นไร
เราเซ็กซี่กันซีเรียนเห็นหน้าก็ซีเรียนก็เซ็กซี่แล้วปะ
ยังยัง เฮ้ยจริงปะ
อืม แต่ว่ามันมีเทคนิค
เทคนิค
คือคุณต้องมีท่าทางที่ค่อยๆ เธอต้องจ้องเข้าไปในตาคุณสา แล้วก็พูดว่า สวัสดีค่ะ คุณสา ที่รัก
ที่รักด้วยเหรอ
อืม
ที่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 รักด้วยเหรอ
ปกติเธอไม่เรียกหรอ
ไม่ไม่ปกติฉันไม่เรียกปกติฉันไม่เรียกไม่
ไม่หรอไม่หรอโอ้คุณสา โอ้ ไม่เป็นไรนะรูปหัวนะแพทแพทนะ
วันนี้มายจัดให้เอง เธอ เอาเลย
ฉันจะตามตามบีฟเธอทุกอย่างนะอะจ้องอะจ้อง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 แล้วก็เงยหน้านิดนึงแล้วก็หลีตา
อืมเชิดหน้านิดนึง แล้วก็หรี่ตาลง เออ อย่างนั้นแหละ
อืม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 
แล้วก็ สวัสดีค่ะ คุณสาที่รัก
โอเคสวัสดีค่ะคุณสาที่รักคุณสาที่รักว้าว
เฮ้ย เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง อันนี้คุณได้ซึมซับอะไรหรือยัง
ว้าว โอ้ผมได้ skill มาแล้วได้ละผมได้เอามาใช้ละอืม
อืมได้ละ จริงๆ แค่นี้คุณก็ผ่านมาตรฐานแล้วนะทำดีครับไมค์เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
เธอมีรางวัลให้ฉันหรือเปล่า สาหร่ายคุง เฮ้ย ปกติคุณจุ๊บยังไงอะเวลาจุ๊บจะจุ๊บคุณสาคุณจุ๊บยังไงอะ
ก็จุ๊บเฉยๆแบบ
ยังไม่เซ็กซี่พอนะคะ
อืมใช่ค่ะ
จุ๊บจริงๆต้องอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อีกครั้งนะคะอีกครั้ง
อ่ะอ่ะอีกทีได้ค่ะ
อืม
อ๋อ
คุณเป็นอะไร
กำลังคิดอยู่ว่าฉันต้องทำยังไงกับสิ่งนี้ดีนะอืม
ยากเหรอยากเหรอ
เฮ้ยฉันฉันปิดไมค์ฉันปิดไมค์ฉันปิดไมค์ไลฟ์ก่อนแล้วก็ test กับเธอก่อนอ่ะ
ได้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  อุ๊ยฉันได้ยินคนเดียวหุยตายแล้ว ยัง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  ยังยังยัง มันต้องมีอีอาอะมันต้องมีอีอะแต่เซ็กซี่มันต้องมีอีอะเธอลองแบบอ่ะอย่างนี้ได้ปะ ฉันได้ยินคนเดียวไว้คุณสาวไม่ได้ยินฉันได้ยินคนเดียว เกิน
โอเคเอาแบบเมื่อกี้เลยอืมโอ้โหแบบเมื่อกี้เลยนะคะอ่า อ่าคุณซาไดค่ะก็
ไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้เธอลองอ้าอีกรอบเธอลองอ้าอีกรอบ
<laughs> ยังไม่ใช่
อ่ะ
มันอะอะอะยังไงนะอะแบบ อะ อะ
Nice.
มัน มัน มันอะยังไงอ่ะมัน
เมื่อกี้ถูกแล้ว
เราจุบเราอะยังไงอ่ะ
เราจะแบบ
อะ อะ อืม
มีลมตอน
โอ้ my god ฟินละฟินระเบิด
เขินนะช่วยนวดมาเลยเนี่ย
จะจะบอกว่ารอบแรกเซ็กซี่กว่านี้ทุกคนรอบที่ฉันได้ยินคนเดียวอ่ะไม่ได้จะขิงนะแต่แบบรอบนั้นฉันได้ยินคนเดียวน่ะโอ
แต่รอบนั้นน่ะฉันว่าอะฉันแบบว่าฉันตกใจอะตัวเองเหมือนกันนะ
้
โอ้ my god แบบแบบ oh my god
ขออีกทีแบบปิด บี จี เอ็ม หน่อยครับ
อีกทีมันจะเหมือนเดิมไหมนะอันเนี้ย
ได้อยู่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 
จริงเหรอ
แต่ว่ารอบแรกก็เซ็กซี่กว่าอยู่ดีค่ะ
ใช่ฉันก็ว่ารอบแรกมันก็
เอาไว้จุ๊บแบบนี้อีกทีตอนอยู่บนเตียงนะคะ
เฮ้ยบนเตียงเลยเหรอคะจริงๆไม่ต้องแค่บนเตียงก็ได้หรือเปล่า
เตียงที่ อะ
อะ
โซฟาก็ได้ระเบียงก็ได้ห้องครัวบนโต๊ะห้องน้ำ
อืม อืม
ที่ไหนอีก
เคาน์เตอร์อืม
อืม
อืม
เลยปะปิดไลฟ์ไปไปเลยปะ
อืม อืม
ห้ามหน่อยดิ
ห้ามแบบนี้
เด็กนี่ตีก้นลายเลยฮัลโหลไม่มีการห้ามอะไรเลย